สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสู่ช่องคอยบอกเจ้าแล้วสิครับ <coughs> โป้งเหน่ง เอฟ ซี ครับโป้งเหน่งอาจงานเข้านะครับ ถ้าชาวบ้านลุกฮือกัน พร้อมใจกันมาที่โรงพักแล้วก็ศาล นะครับโป้งเหน่งอาจจะงานเข้านะครับ คือตอนนี้นะ เอฟ ซี ครับ ชาวบ้านหลายคนก็ พอจะทราบหน้าทราบตาโป้งเหน่งนะครับ ว่าโป้งเหน่ง หน้าตาเป็นยังไง มารตัวนี้เป็นยังไง ชาวบ้านหลายคนก็คงจะเห็น ทราบหน้าทราบตา เพราะชาวบ้านก็เริ่ม ที่จะ ดูโซเชียล นะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็รู้ดีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันที่วันนั้น ที่มีการสอยดาวกันนะครับ ถ้ามีความผิดจริงชาวบ้านก็ผิดด้วยนะครับ แต่ถ้า ชาวบ้านเนี่ยนะครับ เขาดูแล้วมันไม่ได้มีความผิดนะครับ เอฟ ซี ท่าน และรายได้ตรงนั้นก็ไปช่วยเหลือนะครับ การกีฬา เยาวชนต้านภัยยาเสพติดครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลายๆอย่างที่ ลุงได้ให้ ป้าได้ให้ไป ปัจจัยไม่ลุงไม่ได้เอาเข้าใส่กระเป๋านะครับ ชาวบ้านรู้ดี แล้วก็ลุงก็ทำให้เห็นชัดๆนะครับ งานนี้สิครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่า ถ้าโป้งเหน่งยังดื้อด้านนะครับ ที่จะ เล่นเรื่องนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะครับ ชาวบ้านลุกฮือขึ้นมานะครับ จะทำให้ โป้งเหน่งเดือดร้อน แล้วก็จะอับอายขายขี้หน้า นะครับ เพราะชาวบ้านเขารู้ว่าการที่ลุงป้ามาอยู่ตรงนี้คือสร้างแต่คุณงามความดีให้กับชาวบ้าน เศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ย ที่พักรีสอร์ทเอ่ยทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น นะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เริ่มดีขึ้น นะครับ เป็นการ พัฒนาชุมชน แล้วการที่ลุงป้ามาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน นำพาสิ่งดีให้กับชาวบ้าน ผู้นำชุมชน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โป้งเหน่งนะครับ มาออกมาร้องเรียนเนี่ยนะครับ มันทำให้พวกเราแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยนะครับ เห็นเจตนารมณ์ของโป้งเหน่งว่าเป็นคนที่ ใช้ไม่ได้ และไม่ได้เรื่อง เป็นคนที่ อิจฉา แล้วก็เป็นคนที่ นะ เลอะเทอะนะครับ ชาวบ้านเขาดูแล้วคนนี้ไม่ไม่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นทนวย นะครับ เอาความรู้มารังแกคนรากหญ้านะครับ ตอนนี้ก็ผมเชื่อนะครับว่า ถ้าโป้งเหน่งขับรถผ่านมาแถวชาวบ้านนี่ผมอยากถ้าผม ผมเชื่อนะอาจจะต้องโดนไข่ปลาหรืออะไรสักอย่างในในในอนาคต นะครับ ในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ แล้วผมผมก็เชื่อในความรักและความสามัคคีที่ชาวบ้านมีต่อลุงต่อป้า นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น สักวันหนึ่งนะถ้าชาวบ้านลุกฮือขึ้นมาเนี่ย คนที่จะลำบากก็คือ โป้งเหน่ง และก็หน่วยงานบางหน่วยที่ทำตาม เจตนารมณ์บ้าๆบอของโป้งเหน่ง นะครับ โป้งเหน่งก็โป้งเหน่งก็ชอบทำนิสัยนะครับเอาหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนะครับไปข่มขู่ อย่างเมื่อวานหรือเมื่อกี้เนี่ยเห็นนั่งไลฟ์อยู่ก็จะเอาหนึ่งห้าเจ็ดข่มขู่ เจ้าพนักงานนะครับ ก็เจ้าพนักงานเขาทำตามหน้าที่ นะครับ ทำงานตรงไปตรงมานะครับ ไม่ใช่ว่า เอะอะมึงก็จะมาหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าการพนันนะครับ มันต้องมีหลักฐาน นะครับมีของกลาง ย้ำนะครับต้องมีของกลาง อันนี้ของกลางอะไรก็ไม่มีมีแค่คลิปแปดนาที มันเชื่อถืออะไรบ้างอะไรอะไรได้บ้างครับ คลิปแปดนาทีมีอะไรเชื่อถือได้บ้าง แต่ถ้าเป็นกล้องวงจรเนี่ย มีความน่าเชื่อถือได้ เพราะศาลการันตี แต่ถ้าเป็นคลิปจากมือถือ ศาลก็จะมองเป็นคอนเทนต์ นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไม่สนใจ นะครับ ศาลเขาก็จะมองเป็นคอนเทนต์ถ้าเป็นคลิปจากมือถือ แต่ถ้าเป็นกล้องวงจรที่ติดตามบ้านติดตามท้องถนนเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่คอนเทนต์ นั่นคือของแท้ ศาลก็จะรับจะรับไว้พิจารณาแต่คลิปในมือถือ ผมเชื่อว่าศาลคงไม่รับไว้พิจารณาหรอกครับ นะครับอาจจะมีรับไว้แต่ก็ไม่เต็มร้อยหรอกครับเพราะมันเป็นคลิปทุกวันนี้โลกเราโซเชียลมันอยู่ในคอนเทนต์ ความจริงก็มีครับ นะครับ มันอยู่ที่ดุลพินิจของศาลเพราะฉะนั้นของกลางไม่มีไปหาของกลางมาครับ รู้ไหมครับว่าโป้งเหน่งกำลังไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนด้วยเพราะในคลิปนั้นก็มีชาวบ้านถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นชาวบ้านหมดเพราะฉะนั้น เชื่อหรือไม่ว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมแน่นอน <coughs> นะครับ เพราะมันเป็นกิจกรรมย้ำนะครับมันเป็นกิจกรรม นะครับ มันเป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคม นะครับไม่ใช่ทำขึ้นมาเพื่อ <coughs> นะครับ ไม่ทำขึ้นมาเพื่อแบบ <coughs> เอาเงินใส่กระเป๋า ชีวิตลุงชีวิตป้าไม่มีหรอกครับ <coughs> ทำอะไรแล้วเงินใส่กระเป๋า ถ้าเป็นของส่วนรวมถ้าไม่ใช่ธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่า ไอ้เรื่องสอยดาวหรือเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ <coughs> ตักไข่ตักไข่เนี่ย มันไม่เรียกสอยดาวครับไม่ได้ตักไข่นะ ผมเชื่อว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ นะครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไร ก็ลองเรียนตามคอนเทนต์นะครับไม่มีอะไรหรอก แต่หลังมิถุนายนนี้น่าสนุกครับ ผมประกาศตรงนี้เลยครับว่าหลังมิถุนายนนี้น่าสนุก นะไอช่องหงุดหงิดช่องหนึ่งนะ นะแล้วก็เหม่งจ่ายนี่แหละครับ ป้าแกก็ประกาศ ประกาศไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ ว่าเตรียมรับกรรม รอหลัง รอหลังคดีใหญ่ก่อน นะครับ เตรียมเช็คบิลแน่นอน นะครับไอ้พวกเหม่งจ่ายหรือว่าไอ้ไอ้หงุดหงิดนะครับตอนนี้ที่แตกคอกันไปแล้ว แตกคอไปแล้วครับเพราะว่าเหม่งจ่ายเรียกค่าวิชาชีพไอ้หงุดหงิดแพงเกินไป หงุดหงิดไม่พอใจนะที่หงุดหงิดเคยเข้ามาช่วยเหลือ นะหลายสิ่งหลายอย่างเดินทางมาค่าน้ำมันค่าน้ำมัน <coughs> มาทำคอนเทนต์มาอะไรกันแต่ตอนนี้นะครับ เหม่งจ่ายกลับไปเรียกค่าวิชาชีพมันแพงมันก็เลยแตกคอกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะบอกให้ไอ้โป้งเหน่งนะครับ มึงเตรียมรับกรรม ในสิ่งที่มึงกระทำมึงไม่ได้ทำเพื่อสังคมเลยมึงทำมึงทำเพื่อส่วน อคติล้วนๆมึงไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเลยมึงทำเพื่อส่วนตัวล้วนๆก็ฝากให้มึงคิดพิจารณา กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็ฝากด้วยครับโปรเจกต์ของทีนะครับวันเสาร์นี้นะครับเดี๋ยวรอลุงกับป้าอีกทีหนึ่งนะครับว่า นะครับวันเสาร์นี้เราจะเดินทางไปทำกิจกรรมนะครับ นะครับเดี๋ยวรอลุงอีกทีหนึ่งว่าจะไปบ้านชิดที่วันไหน นะครับเพื่อที่นำนำค่าคอมมิชชั่นนะครับโปรเจกต์ของทีพันกล่อง ไปซ่อมหลังคาให้กับ ให้กับ บ้านชิดปากแปร หรือบ้านน้องต้นอ้อนะครับที่หลังคารั่วฝ้าเพดาน น้ำรั่วลงมาพังลงมานะครับก็ฝาก เอฟ ซี ครับโปรเจกต์นาทีหนึ่งพันกล่องนะครับ นะครับให้กับ ชิดปากแปร นะครับตอนนี้นะครับออเดอร์นะครับมาแล้วหนึ่งร้อยกล่อง คนเดียว พระพิฆเนศนะครับได้หลุดตกไปอยู่ในมือของ เอฟ ซี ท่านนี้แล้วนะครับขอบคุณมากๆครับเราเดินทางกันวันไหนเดี๋ยวผมก็จะไปด้วยนะครับไปด้วยกันไปช่วยชิดกันอย่างน้อย <coughs> ชิดก็เป็นคนที่คอยช่วยงานลุงช่วยงานป้า ในเรื่องของที่ลานหลวงปู่นะครับต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ